คอหมึกอินเดียครับไซส์ร้อยสามร้อยราคาจัดโปรสามสิบกว่าบาทมาดูกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็น บล็อกละสิบโลนะอ่ะเดี๋ยวดูแบบนี้แล้วกัน บล็อกละสิบโล ก็จะประมาณนี้อินเดียของเราน้องเล็ก คุณภาพก็จะ อ่าสู้ คอรุ่นพี่ๆไม่ได้คอหมึกชิลี คอหมึกเปรูไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นบล็อกอ่ายี่สิบโลนะตัวนี้น่าจะมีไม่เยอะเท่าไหร่ ส่วนบล็อกสิบโลก็จะมีเยอะอยู่ คุณภาพก็จะประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็จะเอาไปทำแบบว่าขั้นตอนมันก็จะเยอะขึ้นหน่อยนะเผื่อจะเอาไป ทำขายทำอะไรขายเป็นก้อนก็จะง่ายหน่อย ถ้าเอาไปละลายขั้นตอนมันก็จะเยอะกว่าพวก คอพวกสวยๆอย่างเงี้ย อ่าถ้าใครแบบว่าใช้คอราคาไม่แรง แต่ว่ายังพอเอาไปทำกำไรได้ผมก็แนะนำ คอหมึก อินเดียชุดนี้เลย ราคาจัดโปรสามสิบกว่าบาท อย่าลืมครับการสั่งซื้อสินค้าของเรา ขั้นต่ำอย่างละหนึ่งร้อยกิโลขึ้นไปนะครับไม่มีบริการจัดส่งแพ็คโฟม แล้วเจอกันครับ